เฮ e ยโย่เป็นไรใส่มีโดนแล้วนะครับวันนี้โดนแล้วนี่เป็นปากเป็นปากนะครับเป็นปากครับนะาอเดี๋ย่าอาให้ สวัอด er ีนะนะทุกท่านนะครับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาตกปลาช่อนนะครับหมายนะครับเป็นบ่อเป็นแหนนะครับกบที่เราใช้วันนี้นะครับจะเป็นกบซุปตานะนี่ผมใช้เรียบมใช้เป็นกบซุปตานะครับเดี๋ยวมาตีหมายแหน่ันนี้ดูนะครับเมื่อวานลองมาตีรอบหนึ่งแล้วนะครับก็มีตัวมีตัวกัดนะแต่ว่าไม่ได้ตัวเดี๋ยวมาดูวันนี้นะครับว่าจะได้ตัวไหมมาชมไปพร้อมกันเลย

โยกมันเลยไซโลโอ้โหเต็มปากเต็มปากครับนะนะเต็มปากเต็มปากนี่ไอ้ชมไอ้ชมเต็มปากไม่หลุดแน่ไซโลนมีโดนแล้วนะครับวันนี้โดนแล้วนี่เต็มปากครับไม่หลุดง่ายๆนะโมมิดเลย น่าจะมีครึ่งโลนะใส่นี่มีครึ่งโล,ลโดดนะครับโดนแล้วนะครับไปตามหาตัวที่สองที่สามกันโอ้โหติดอยู่ตรงนี้เลยอ่ะเห,หนื่อยครับเหนื่อยมา The chemicals that take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine We wanna chase the night. Wanna dance to the light. Cause down the, the sky. Just too hard. So like what? The never sleep now. I'm gonna act, eh? We don't cock, know? cắt nhá ba 3 hearts con hộ nhá never không rotten disease We're yeah, sure yeah. okay. sure gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the stars from the sky, just two hearts wild. Never sleep, never stop. from the top. We're gonna, we're ไม่อยู่นะพี่ก็วันกินไม่เต็มปากนะผมอาจจะส่งไม่นานนะเดี๋ยวรอบนี้ถ้ากัดเดี๋ยวลองส่งนานเลยปากตามชมคลิปครับเต็มปากเลยนะครับนี่ปกจุดตาะนี่ใช้เป็นปกจุดตาครับอืมอาเป็ดออกให้ดู ตาเต็มปากเต็มปากนะครับเต็มปากกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ต่ว่าเปิดฝายสวยนะก็ไปเต็มปากเลยติดต่อด้วยครับ Hearts beat to the city streets we begin to feel the fire we rise like tall buildings as the chemicals that take us higher the night's young and it's just begun as she puts her hand in We're gonna do it all.